ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถตู้ทรงผู้บริหารกันบ้างนะครับผมกับเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชม Toyota Alphard นะคุณผู้ชมนะ Alphard สวยๆอย่างนี้เลยวันนี้จัดให้ราคาโคตรถูกนะคุณผู้ชมนะสีขาวมุกสวยๆอย่างนี้เลยใครหารถตู้ผู้บริหารนะใช้วิ่งงานวิ่งรับคนนะคุณผู้ชมนะคันนี้ที่จริงก็ยังตอบโจทย์อยู่นะคุณผู้ชมนะรถปีแบบนี้นะครับผมปี 2005 นะคุณผู้ชมนะสภาพของเขาเนี่ยก็ยังดูดีอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาดูเดินรอบๆก่อนนี่ด้านข้างของเขาสีของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเก็บมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะพร้อมใช้งานเลยนะคุณผู้ชมนะสำหรับที่เก็บสัมภาระนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคุณผู้ชมนะนี่เป็นไงสามารถเลื่อนเบาะลงมาได้นะใครไม่ได้ใช้ที่เก็บสัมภาระนะครับผมก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมนะกระเป๋าเดินทางนี่หลายใบเลยบอกเลยว่าแน่นมากๆนะครับผมเป็นรถนั่งได้ประมาณ 6-7 ที่นั่งนะคุณผู้ชมนะ 6-7 ที่นั่งก็ไปไหนไปกันทั้งครอบครัวนะคุณผู้ชมนะหรือใครทำงานนะคุณผู้ชมนะรับจ้างรถตู้อะไรอย่างเงี้ยคันนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่นะคุณผู้ชมนะเพราะว่ารถของเขาเนี่ยเป็นไฮบริดด้วยนะเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับผมใครอยากได้รถแบบรถตู้ประหยัดน้ำมันนั่นดีๆสักคันหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยังตอบโจทย์อยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารกันก่อนนะคุณผู้ชมนะนี่เป็นไงประตูไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะก็มีประตู2ฝั่งขึ้นลงได้นะคุณผู้ชมนะข้างในก็จะเป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชมนะพรีเมียมแบบนี้เลยจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเบาะด้านหน้านี่มีที่พักแขนจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับผมมีซันรูฟด้วยนะคุณผู้ชมนะก็เปิดได้อย่างนี้เลยเป็นไงเรียบหรูดูดีมากๆนะครับผมปรับอะไรได้จากตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะที่สำคัญตรงกลางนี่ก็จะเป็นจอตรงกลางด้วยนะคุณผู้ชมนะใครมีลูกมีหลานนี่บอกเลยว่า happy สุดๆนะคุณผู้ชมนะซันรูฟนี่ลืมบอกไปข้างหน้าก็มีซันรูฟด้วยนะคุณผู้ชมนะตรงนี้ก็จะเป็นซันรูฟด้วยนะนี่ตรงนี้ในส่วนนี้นะครับผมเป็นซันรูฟสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนะแอร์เป็นแอร์หลายตอนเลยนะคุณผู้ชมนะ 2-3 ตอนนะครับผมนั่งสบายแน่นอนนะคุณผู้ชมนะใครหารถตู้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นแบบไฮบริดนะครับผมประหยัดน้ำมันเดินทางไกลได้นะคุณผู้ชมนะคันนี้โคตรตอบโจทย์โคตรหรูหราแบบนี้นะครับผมประตูยังเป็นประตูไฟฟ้าเลยคุณผู้ชมนะข้างในนี่ฝั่งคนขับนี่ค่อนข้างที่จะนั่งสบายผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูมีบันไดให้นะคุณผู้ชมสภาพของเขาเนี่ย 80-90% นะคุณผู้ชมนะไม่เหมาะสมกับปีเขาเลยปีเขานี่บอกเลยว่า 2005 นะครับผมแต่สภาพนี่ใหม่มากนะคุณผู้ชมนะจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมพวงมาลัยนี่ถ้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคุณผู้ชมนะลายหินอ่อนนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนี่มีจอตรงกลางให้เรียบร้อยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะนี่การใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับผมตรงนี้อย่างที่บอกว่ามีซันรูฟด้วยนะคุณผู้ชมนะคอนโซลเป็นลายหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆคือถ้าไทยไม่เอาคือผมถ้ามีตังก็เอาเองอ่ะมันสวยจริงๆปี 2005 แต่สภาพที่ดีมากๆนะครับผมจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะรีบทักมาด่วนๆเลยนะมีคันเดียวเท่านั้นนะครับใครอยากได้รถตู้ทรงผู้บริหารหรูๆสักคันนะคุณผู้ชมนะเจ้าคันนี้นะ Toyota Alphard นะครับผมเป็นตัวไฮบริดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะสีขาวมุกสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ Toyota Alphard